เป็นไงครับซีนแรก
ถ่ายไปแล้ว เป็นซีนแบบยิ้มหวาน
เล่นยากไหมครับ
สำหรับพี่ยาย่าสำหรับพี่เจี๊ยบอาจจะไม่ยาก
ปกติเวลาจัดของรถกับข้าวจะไม่เคยยิ้มกับผักเลยวันนี้เป็นวันแรกในชีวิตที่ต้องยิ้มกับไชเท้า
ยิ้มเข้าไป
ยิ้มกับแตงกวาก็รู้สึกยากเหมือนกัน
วันนี้เสริมหล่อไปไหนครับเนี่ยพี่บอย
เอ้านี่รายการตะลุยกองถ่ายไงคุณ คุณผู้ชมคะไม่เคยดูเหรอฮะเออ
คุณผู้ชมคะ
นี่ไงเขาอีกคนนึงเขาก็อยู่ตรงโน้น นี่ไง
โอ้โห
เห็นหน้าชัดเลยเอาผมปิดหน้าทำไมอ่ะพี่เจี๊ยบ
เขาหันหลัง
อ๋อหันหลังอยู่เหรออ๋อ
กองถ่ายอะไรครับเนี่ยวันนี้
วันนี้เรามาถ่ายมิวสิกวิดีโอครับผม โปรเจกต์นี้นะครับ ชื่อ ซี พี หนึ่งร้อย ปีร้อยเรียงความดีนะครับ ผมก็เป็นตัวแทนในการถ่ายทอดบทเพลงที่ชื่อว่าด้วยรักและห่วงใยนะครับก็
อืม
อยู่บนรถบ้านอันโอโถง จุคนได้ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน
แค่หกคนก็ร้อนแล้วนะฮะ
นะครับ อันนี้ตากล้องกวนตีนแล้วนะเนี่ย คนนี้เป็นพระเอกมิวสิก เป็นนางเอกมิวสิก เป็นนักร้องอ่ะแล้วเขาก็เป็นเด็กยกไฟ ยกของ
อืม อืม
ทำทุกอย่าง
จะให้ทำจริง
อย่า อย่าใจร้าย
อืม
อันนี้เป็นลูกค้าและเป็นเพื่อน ตอนนี้แต่งหน้าทำผมอยู่นะครับ เสริมหล่อ เสริมสวยกันอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่สะดวกคุยเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีลูกค้ามากดดันเราด้วย เราก็ยิ่ง
เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ
ไม่ไม่สะดวกเข้าไปใหญ่ รีบรีบรีบทำงานก่อน รีบทำงานก่อนนะครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ คนเป็นคน วันนี้นะคะ
ตะกี้พี่บอยเขาเปิดรายการไปคนเดียวแล้วฮะ
อ๋อเปิดแล้ว
ใช่
งั้นวันนี้ลาแค่นี้นะคะสวัสดี
เอ้า
วันนี้นะคะก็มาถ่าย MV นะคะ เพลงอะไรนะพี่บอย
เรื่องเตียง
ไม่ใช่ เพลงชื่อด้วยรักและห่วงใยนะคะเป็นโปรเจกต์ที่เริ่มมาจากรถกับข้าวของเราด้วยนะคะ
อืม
วันนี้ก็คือเป็นการมาแจกรถกับข้าวบวกกับมาถ่าย MV ไปด้วยนะคะจริงๆก็เหมือนเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่เรามาแจกกันตลอดอยู่แล้ว
อืม
วันนี้อาจจะแบบเพิ่มในเรื่องของความสวยงามเพื่อที่จะไปถ่าย MV ได้นะคะรถกับข้าวบอยเจี๊ยบเนี่ยก็ทำมาประมาณปีกว่าแล้ว
อืม
ถ้าเกิดรวมวันนี้เนี่ยก็เกือบเกือบห้าร้อยชุมชนแล้วนะคะ ได้ทำเพื่อคนไทยทุกๆคนนะคะ อยากให้มีการแบ่งปันกันเหมือนกับ ซี พี ที่ดูแลคนไทยมาตลอด
อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องสู้แดดกันนิดนึง พี่บอยก็น่าจะรับบทหนักสุด จะเป็นยังไงต้องติดตามนะคะ
และตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปถ่าย Key Visual นะครับหรือว่าไปถ่ายภาพนิ่งนะครับ เพื่อนำไปใช้ในชิ้นงานต่างๆนะครับ ตอนนี้แต่ว่าเป็นผมถ่ายก่อนรอพี่เจี๊ยบแต่งหน้าทำผมแล้วเดี๋ยวก็คงจะมาถ่ายโปสเตอร์อีกทีนึงครับ
ถ่ายตรงไหนครับเนี่ย
เนี่ยครับ location ของเรา
โอ้โหใต้สะพาน
ใหญ่อลังการปราสาทราชวังมาก เสร็จแล้วนะครับ
เป็นไง
เร็วมาก
ครั้งแรกเลยป่ะฮะที่ถ่ายกลางแจ้ง
ใช่ นี่เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ เสร็จละ
อ้าว
<laughs> เล่นละเล่น
ง่ายจัง
อันนี้เป็นแค่เขาจะถ่ายเอ่อเอารูปเราไปทำเป็นโปสการ์ดถ่ายภาพนิ่งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อไปก็เตรียมถ่ายเส้นร้องเพลง เดี๋ยวเจอกันตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปถ่ายเส้นร้องกันนะครับ
เป็นชุมชนที่เราเคยมาแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้จะมาแจกด้วยแล้วก็ถ่าย MV ไปด้วย
ได้แล้ว ก็คือถ่ายที่สถานที่จริง แล้วเดี๋ยวเราก็จะแจกจริงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจ้ะ
เป็นไงครับพี่บอยเทคแรก
โอ้เนื้อเนื้อนี่ฝากไว้กับคนแต่งหมดตอน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวแม่นเลยอ่ะโอเคครับครับ
เก่งมากค่ะ
อืมต่อไปนี่ถ่ายอะไรครับพี่บอย
ถ่ายดูเอ็ดไปลง TikTok เนื้อเพลงธรรมดาว่ายากแล้วเจอเนื้อเว้นเนื้อ <laughs> ยากเลย
โอ้โห
ตอนนี้นะครับถึงซีนสำคัญแล้วที่เราจะได้พบกับพระเอกตัวจริงของเราก็คือรถกับข้าวบอยเจี๊ยบนะครับก็วันนี้รถคันจริง
ใช่
ได้มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งรถคันนี้เดินทางมากับเรานะคะ ประมาณ ห้าร้อย ชุมชนแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่
เดี๋ยววันนี้จะได้เห็นขั้นตอนทุกอย่างเหมือนจริงแล้วก็พิเศษกว่าก็คือจะมีไฟมีทีมกล้องอะไรให้เห็นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปคอยดูกันนะครับว่าขั้นตอน ปิดกล้องติด and action.
ซีนแบบยิ้มหวาน
เล่นยากไหมครับ
สำหรับพี่อะยาก
โอ้โห
สำหรับพี่เจี๊ยบอาจจะไม่ยาก
ปกติเวลาจัดของแล้วกับข้าวจะไม่เคยยิ้มกับผักเลยวันนี้เป็นวันแรกในชีวิตที่ต้องยิ้มกับไชเท้ายิ้มกับแตงกวาก็รู้สึกยากเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปลงเรียนคอร์สกับคุณหมอแล้ว
นี่นะครับสองท่านนี้นะครับคือทีมงานหลักเลยของรถกับข้าวบอยเจี๊ยบนะครับพี่เอสแล้วก็พี่ปอนะครับ
คนช่วยเราแพ็คของ รู้สึกดีใจไหมพี่ที่แบบ รถของเราเหมือนช่วยคนมาห้าร้อยกว่าชุมชนแล้วเนาะที่เราไปด้วยกันมารู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจเลยครับที่ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือพวกพี่บอยพี่เจี๊ยบไปแต่ละที่นี่ขนลุกทุกที่เลย ไม่ใช่จะที่แรงนะครับดีใจครับดีใจ
ดีใจนะด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยโควิดระบาดมากก็หลายๆคนก็ค่อนข้างกลัวนะครับ ก็พี่สองท่านนี้ครับที่ใจกล้ามากแล้วก็ยอมเสี่ยงออกมาเป็นแบบเป็นผู้แรกเลยที่บอกว่าผมรับครับผมทำครับต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ ยอมเดินทางมากับเราตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ปีกว่าๆแล้วขอบคุณมากๆทั้งสองท่านเลยนะครับ
สำหรับโครงการรถกับข้าวบอยเจี๊ยบนะคะจริงๆจะว่าเพื่อนๆคนเว้นคนนะคะคงได้เห็นเรื่องราวของเราเนี่ยมาตั้งแต่ อี พี ศูนย์แล้วตั้งแต่ครั้งแรกเลยอ่ะเรามีการแจกอาหารที่หน้าร้านบางคนเนี่ยไม่สามารถมารับอาหารได้ที่ร้านเพราะว่าไม่มีแม้กระทั่งค่ารถ
ใช่
เราก็เลยคิดกันว่าจะทำยังไงที่จะให้อาหารของเราเนี่ยไปถึงผู้เดือดร้อนโดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องออกจากบ้านเราก็เลยคิดว่าอันนี้แหละจะเป็น สิ่งที่จะทำให้ไปถึงพี่น้องชุมชนหลายๆชุมชนโดยที่เขาไม่ต้องออกจากบ้านคือเราพารถกับข้าวของเราเนี่ยไปหาเขา
ใช่ผลลัพธ์ที่เราได้เห็นก็คือมันไปทั่วถึงแบบหลายชุมชนมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึก ภูมิใจอ่ะที่รถกับข้าวคันเล็กๆของเรามันไปได้ไกลจริงๆแล้วมันก็ช่วยคนได้เยอะจริงๆ
หลักๆก็จะมีเจี๊ยบมีพี่บอยมีพี่ปอพี่เอสมีพี่พล
มีพี่พลด้วย
แล้วก็มีน้องปอแล้วก็ที่สำคัญอีกแรงหนึ่งก็จะเป็นทีมงานของโกโตกุพนักงานที่ช่วยกันแพ็คของ
นะครับก็ขอบคุณนะครับโครงการ ซี พี ร้อยปีร้อยเรียงความดีนะครับที่เล็งเห็นโครงการเล็กๆของเรานะครับก็รู้สึกภูมิใจแทนทุกๆคนนะครับแล้วก็มันเป็นเหมือนรางวัลให้กับทีมงานของเราทุกๆคนนะครับก็เดี๋ยวรอนะครับไปดูมิวสิกวิดีโอกันว่าจะเป็นยังไง เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห เพื่อนๆก็ได้ติดตามเราสองคนนะครับ ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ได้ชมเบื้องหลังตั้งแต่เช้า
ใช่ค่ะ
ยันมืดนะครับผม นี่ยังเหลือแรงเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่เหลือแล้วตอนนี้
<laughs> ยังไงก็ติดตามนะครับได้ที่ช่องทางทุกๆช่องทางเลยนะครับของทาง ซี พี นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับโครงการ ซี พี หนึ่งร้อย ปีร้อยเรียงความดีด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มาร้องเพลงนี้ แล้วก็ให้โอกาสรถกับข้าวของเราสองคนด้วยนะครับผม
อย่าลืมว่าทำดีได้เริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ
ดูเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ จะดีมากถ้าเกิดกดกระดิ่ง
อาตั้งเตือนใช
ไว้เตือนด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆคอนเทนต์ของเราออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ
่
แล้วมาติดตามนะครับว่า อี พี ต่อไปเราจะไปทำอะไรกันนะครับ
เจอกันค่ะ
ไว้เจอกันครั บ บ๊ายบาย
ทุกๆครั้งที่ได้ทำในใจของฉันมีความสุข ทุกๆครั้งที่ได้ทำในใจของฉันไม่เคยเหนื่อยไม่ท้อใจ ยังคงมุ่งมั่นไป ก็มันอิ่มใจที่ทำไป
เหลื่อมเข้าท่อนฮุกนิดนึงครับเดี๋ยวเผื่อตอน edit ผมจะได้
อาจจะเชื่อมเข้าท่อนฮุกสัก
ใช่ใช่
ใช่
ประโยคแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
โอเค แค่โดยรักแค่ห่วงใยพอ
ครับ
ใช่
โอเคนะครับ
ครับ
ใช่
แต่ขอทำดีจากใจต่อไปเท่านั้น จากนี้ไปนานเท่านาน จะขอทำมันต่อไปไม่มีเงื่อนไข ด้วยรักและจริงใจ
อ่าอย่างเงี้ย
ชาวร็อก โย่
ด้วยรักและห่วงใย
พังแล้ว